สวัสดีค่ะ น้องป๊อปค่ะ เด็กหญิงปูชิตาธนาธรรมอายุ6 ขวบค่ะ ฟันน้ำนมของหนูเพิ่งหลุดไปค่ะ นี่ค่ะ หนูเลยได้ของขวัญจากนางฟ้าฟันน้ำนม นี่ค่ะ กล่องใหญ่มากเลย LOL Surprise Neon QT Family มีตั้ง 45 เซอร์ไพรส์แน่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างค่ะ ว้าว มีหลายอันมากเลยอ่ะ เรามาแกะกันเริ่มจากเด็กน้อย เริ่มจากเบบี เป็นเด็กนะคะ เป็นเด็กตัวจิ๋ว ผมหน้าม้าเป็นสีชมพู ผมทั้งหมดเป็นสีส้ม มัดผมข้างเดียว ถ้างั้นเราไปแกะชิ้นต่อไปกัน ไปแกะมาเป็น พี่โต พอแกะตัวออกมาเสร็จแล้ว เราก็ใส่เสื้อกับรองเท้า แล้วนี่ก็คือตัวที่สองค่ะ แล้วนี่ก็คือตัวที่สามค่ะ เรามาแต่งตัวกันดีกว่า แล้วนี่ก็คือตัวที่สามค่ะ เรามาแกะอันต่อไปกัน อันนี้หนูได้น้องเหมียวค่ะ มีแว่นด้วยค่ะ โห มันยังมีอีกตัวหนึ่งตัวเริ่มเลย ย ไปดูกัน และนี่ก็คือตัวที่ 5 ค่ะ เป็นเซต LOL Neon ที่สวยมากๆที่หนูชอบมากค่ะ ขอบคุณนางฟ้าฟันน้ำนมด้วยนะคะ เอา LOL ของหนูไปรู้จักกับเพื่อนข้างหลังก่อนนะคะ บ๊ายบาย